เพื่อนๆคะช่วงนี้ฝนตกมากค่ะ เรามาเจอเห็ดค่ะเรามาดูเห็ดกันค่ะ
แย่หยุดจน
เพื่อนๆคะเราพิจารณาดูแล้วน่าจะเป็นเห็ดปวกค่ะ เห็ดปวกตรงนี้เก็บไม่ได้นะคะ ของเขาแรงค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะกินก็อย่าเลยนะคะ หาเห็ดโคนกินดีกว่าค่ะ ไม่เสี่ยงนะคะเพื่อนๆ เห็ดปวกของเขาแรงจริงๆค่ะ